ที่ประชุมมีมติไม่รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชน ซึ่งคุณพูนสุขกับประชาชนเป็นผู้เสนอนะครับ
เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 สภามีการลงมติร่างพรบนิรโทษกรรมทั้ง 5 ฉบับประกอบไปด้วย ร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติ ร่างของพรรคครูไทยเพื่อประชาชน ร่างของพรรคก้าวไกล ร่างของภาคประชาชน และร่างของพรรคภูมิใจไทยที่ยื่นมาท้ายสุด
ที่ประชุมมีมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติจำนวน 3 ฉบับได้แก่
ร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติ ร่างของพรรคครูไทยเพื่อประชาชน และร่างของพรรคภูมิใจไทย โดยร่างของพรรคก้าวไกลและภาคประชาชน มีผู้ลงมติรับหลักการเพียง 147 และ 149 เสียงเท่านั้น ซึ่งคะแนนเสียงน้อยกว่าสสที่โหวตไม่เห็นด้วย จึงทำให้ร่างทั้งสองฉบับนี้เป็นอันตกไป ในขณะที่ด้านหน้ารัฐสภาบริเวณลานประชาชน มีเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน รวมตัวกันทำกิจกรรมพร้อมให้กำลังใจตัวแทนผู้ชี้แจงร่างของภาคประชาชน โดยมีตัวแทนจากพรรคประชาชนลงมาพูดคุยกับผู้ร่วมงานเช่นกัน และในช่วงท้าย ภาคประชาชนมีการอ่านแถลงการณ์เพื่อแสดงจุดยืน 3 ข้อได้แก่
1. หากจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ต้องกระทำอย่างจริงใจและครอบคลุมทุกคนทุกคดีทางการเมือง ไม่ใช่การเลือกปฏิบัติตามสีเสื้อหรือความเชื่อทางการเมือง และปล่อยให้ผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา 112 หลายร้อยคน ต้องเผชิญกับคดีความต่อไป
นอกจากนี้เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนขอแสดงจุดยืนในข้อที่ 2 หลังจากนี้หากสภาผู้แทนราษฎรมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ก็ยังมีโอกาสในการคืนความเป็นธรรมให้จำเลยคดีความทางการเมืองทุกคนในการพิจารณาวาระที่ 2 และ 3 ตามลำดับ แต่หากการพิจารณาในวาระถัดไปเดินไปแบบเลือกปฏิบัติ ที่จะกีดกันคนบางกลุ่มไม่ให้ได้รับการนิรโทษกรรม กระบวนการนี้จะเดินไปเพียงเพื่อช่วยเหลือคนบางกลุ่ม ไม่ใช่คืนความสามัคคีปองดอง และเป็นไปได้ที่จะไม่ได้สร้างสังคมสันติสุขตามหลักการที่สสฝ่ายรัฐบาลกล่าวอ้าง 3. ความหวังสำหรับนักโทษการเมืองในคดีมาตรา 112 ที่จะได้ออกจากเรือนจำและพ้นความผิดยังไม่หมดลง เพียงแต่อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้น ในระหว่างนี้จึงต้องขอให้ประชาชนที่ยังพร้อมสนับสนุน ช่วยกันประคับประคองแรงใจและแรงกายของผู้ที่อยู่ในเรือนจำและครอบครัวไปด้วยกันก่อน และเมื่อวันที่การเลือกตั้งสสครั้งถัดไป เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนเห็นว่าต้องขอให้ประชาชนทุกคนลงคะแนนเลือกเฉพาะพรรคที่ลงมติให้นิรโทษกรรมแก่คดีการเมืองทุกคดีเท่านั้น ด้วยความหวังเพื่อวันที่ท้องฟ้าจะสดใส